กาบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติครับกระผมนายอนุทินชาญวิรกิกลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขจริงๆแล้วท่านตาครับผมตั้งใจไว้ว่าผมจะขอชี้แจงข้อกล่าวหาทั้งหลายของพรรคร่วมฝ่ายค้านในวันสุดท้ายเพราะว่าจะได้รวบรวมข้อมูลที่ สมาชิกผู้สงเกตทุกท่านได้อภิปรายจะได้มาตอบให้ได้ครบกระบวนความมากที่สุดนะครับแต่ที่มีความจําเป็นที่ต้องขอญาตท่านประธานลุกขึ้นมาชี้แจงณขณะนี้ก็เพราะว่าผมเกรงว่าการใส่ร้ายในวัคซีนที่โนแวตของสมาชิกหลายท่านเนี่ยอาจจะทำความตื่นตระหนกทำความสับสน ทำความวิตกกังวลให้กับพี่น้องประชาชนเพราะว่ามีพี่น้องประชาชนมากกว่าสมล้านคนที่ได้รับวัคซีนซิโนแวคซึ่งผมต้องขอยืนยันนะครับอีกครั้งหนึ่งว่าวัคซีนนี้ซิโนแวคเป็นวัคซีนที่ดีครับมีมาตรฐานมีประสิทธิภาพประสิทธิผลเพียงแต่ว่าเมื่อมีการกลายพันธุ์เป็นสายพันธุ์เดลต้าประสิทธิผลของการ ป้องกันการติดเชื้อของวัคซีนซิโนแวคก็อาจจะลดลงไปบ้างแต่ก็ไม่ใช่ซิโนแวคคนเดียวนะครับทั้งทุกยี่ห้อที่มีอยู่ในที่ใช้อยู่ในโลกปัจจุบันนี้ก็มีการลดประสิทธิผลของการป้องกันก,การติดเชื้อไม่น้อยกว่ากันเท่าไหร่นะครับอย่างไรก็ตามซิโนแวคที่เข้ามาในประเทศไทยตอนที่ประเทศไทยมีสายพันธุ์อัลฟา เป็นสายพันธุ์ที่กุ๊กค,คามมเทีเราอยู่ครับไม่ใช่เดลต้าก็คือในช่วงประมาณสิ้นปีที่แล้วจนมาถึงประมาณเดือนมิถุนายนนะครับปลายเดือนพฤษภาค,คมของปีนี้จริงๆวัคซีนที่โนแวคเนี่ยก็อยู่ในแผนของการจัดซื้อของรัฐบาลไทยอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าจะจัดซื้อเป็นจำนวนเท่าไหร่เมื่อมาเทียบกับวัคซีนแอสตราเซเนกาและวัคซีนอื่นๆจะบริหารจัดการอย่างไรนะครับ เพราะว่าในปีที่แล้วเราสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์โควิดได้ดีครับเราไม่มีการติดเชื้อมาตั้งเกือบครึ่งปีนะครับจนถึงปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมาคือคือสิ้นปีที่แล้วเนี่ยก็มีเกิดเหตุการณ์ระบาดที่เป็นคลัสเตอร์ขึ้นที่สมุทรสาครที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลจังหวัดใกล้เคียงต่างๆช่วงนั้น เราก็มีความจําเป็นนะครับกรมควบคุมโรคก,ก็ได้เร่งเจราจากับผู้ผลิตวัคซีนที่เขาได้เขาได้มีการสื่อสารกันอยู่แล้วเนี่ยผมขออนุญาสรุปสั้นๆก็คือว่าวัคซีนทีโนแวคเป็นวัคซีนที่สามารถส่งให้เราได้เร็วที่สุดการเจราจาเนี่ยเริ่มตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคมครับก่อนปีใหม่ คำว่าเร็วที่สุดของซีโนแวคในขณะนั้นเนี่ยก็คือส่งได้เร็วที่สุดก็คือประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็มีอยู่เพียงสองล้านโดสเท่านั้นเพราะว่าเขาก็ด้วยความร่วมมือที่ดีนะครับพวกเราก็ขอการประสานงานผ่านทางสถานเอกราชทูตจีนประจำประเทศไทยนะครับท่านออัครราชทูต ที่รักษาการท่านทูตใหญ่เนี่ยท่านได้ช่วยประสานงานให้รีบได้คุยกับผู้บริหารของผู้ผลิตวัคซีนซีโนแวคและนอกจากนั้นท่านยังต้องประสานงานต่อไปยังรัฐบาลกลางของจีนด้วยเพราะว่าวัคซีนของจีนจะต้องได้รับการอนุมัติจากรัฐบาลกลางของเขาก่อนที่จะทำการ ส่งออกไปไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการจําหน่ายหรือการบริจาคอะไรก็แล้วแต่แต่ในที่สุดนะครับเราก็ได้ครับด้วยความสัมพันธ์ที่ดีครับบ้านพี่เมืองน้องไทยจีนใช่อื่นไกลนะครับผมถึงม,มีความจําเป็นมากเลยครับเพราะว่าการพูดถึงซีโนแวคเนี่ยก็เปรียบเสมือนพูดถึงประเทศจีนครับเราจะบอกว่าของพี่ของน้องเราไม่ดี เป็นสันเจ้นด้อยค่าเกรดดีด็อกไม่ได้หรอกครับพวกเราทุกคนหลายคนในที่นี้ที่อายุต,ต่ากว่า60ปีก็มีวัคซีนที่โนแวคอยู่ในร่างกายของเราทั้งนั้นและที่ผมก็เชื่อว่าที่เรายังไม่มีอาการรุนแรงนะครับมีบางคนติดเชื้อแต่ก็ไม่แสดงอาการก็เพราะอัน,นิสงของการมีวัคซีนที่โนแวคอยู่ในร่างกายของเรา ผมขออญาตกลับเรียนว่าเดี๋ยวในรายละเอียดผมจะขอชี้แจงอีกครั้งในวันสุดท้ายนะครับแต่เรื่องของราคาวัคซีนซีโนแวคที่พวกท่านบอกว่าซื้อแพงมากซื้อตั้ง17เหรียญอันนั้นคือการซื้อครั้งแรกครับแล้วซื้อเพียง2ล้านโดสเพื่อน,นำมาใช้ในกรณีฉุกเฉินจริงๆก็เปิดราคาสูงกว่านั้นนะครับด้วยการประสานของทั้งกระทรวง สารสุขเองผ่านสถานเอกครราตท,ท,ทูจีนไปตามประเทศไทยนะครับก็ได้ราคาเป็นสิบเจ็ดเหรียญสิบเจ็ดเหรียญคือมาถึงประเทศไทยนะครับภาษีไม่เสียอยู่แล้วพอเราได้มาในเดือนกุมภาพันธ์สิ้นเดือนกุมภาพันธ์2ี่ดกุมภาพันธ์ผมจำได้รอตแรกแค่สองแสนโดสครับแล้วก็เร่งฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ตามหลักการป้องกันโรคระบาดเลยนะครับ แล้วก็เดือนมีนาคมจะส่งมาอีก800,000โดสและ1ล้านโดสสุดท้ายในเดือนเมษายนทางกรมควบคุมโรคก,ก็ได้กำหนดผู้มีคุณสมบัติที่สมควรจะได้รับการฉีดวัคซีนซินโนแวคเพื่อให,ให้กลุ่มเสี่ยงต่างๆเนี่ยได้รับการฉีดแล้วก็ลดความเสี่ยงในการติดเชื้อแพร่เชื้อนะครับ พอมาถึงเดือนเมษายนก็ปรากฏว่ามีการระบาดรอบสามขึ้นมาอีกคลัสเตอร์ทองรอนะครับคลัสเตอร์บ่อนการพนันในช่วงนั้นเราทราบดีครับว่าวัคซีนแอสตาราเซเนกาในสัญญาที่เราเซ็นกับเขาครับยังไงก็ส่งเดือนมิถุนายนนะเพราะฉะนั้นมันจะมีแกลบอยู่ช่วงหนึ่งก็ระหว่างเมษายนถึงเดือนมิถุนายน แล้วการระบาดมันก็เพิ่มมากขึ้นทางกรมควบคุมโรคจึงตัดสินใจที่จะซื้อวัคซีนซินอแวดเพิ่มเข้ามานะครับเมื่อสั่งเข้ามาเพิ่มปุ๊บนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยราคามันก็ดรอปลงมาจากหนึ่งจำนวนที่สั่งซื้อสองเวลาที่ทอดยาวออกไปนะครับสามจำนวนคู่แข่งของอวัคซีนที่มี เพิ่มมาขคืนในโลกก็เป็นหลักดีมานซับลายธรรมดานะครับปัจจุบันนี้ท่านไม่ได้พูดนะครับว่าเราซื้ออยู่ที่8เหรียญ90เซนต์ดจเหรียญนะครับก็ลดลงมาโดยลำดับนะครับถ้ามีตารางจะแสดงด้วยก็จะดีมากไม่ทราบวระนหรือเปล่าเพราะเมื่อกี้ผมก็ฟังมาปุ๊บก็รีบสั่งการไปยังกระทรวงสาธารณสุขให้ได้ช่วยโชว์ตารางว่าเราได้สั่ง วัคซีนที่โนแวคเข้ามาในประเทศแล้วจำนวนเท่าไหร่นะครับไม่ทราบว่าเจ้าหน้าที่จะพอขึ้นตารางได้ไหมครับขึ้นแล้วเหรอฮะถ้าขึ้นอีกทีก็ดีนะครับ <c oughs> <c oughs> พอดีไม่ได้มองนะครับ <c oughs> ก็จนถึงปัจจุบันนะครับยกเว้นร็อตสิบหกนะครับ <c oughs> เราสั่งมาแล้วเนี่ยถ้ารวมล็อตสิบหกที่กำลังจะออกไปสั่งซื้อเนี่ยเราจะมีวัคซีนที่โนแวคสามสิบ จุด492ล้านนะครับซึ่งท่านจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ลตแรกจนถึงปัจจุบันราคาก็ลงมาโดยลําดับแล้วท่านก็ดูด้วยนะครับว่าจํานวนที่สั่งซื้อรวมมันก็เพิ่มมากขึ้นนะครับไม่ใช่แบบประมาณสองล้านโดสในครั้งแรกแล้วตอนสองล้านโดสจะเป็นการคอนแทคกันครั้งแรกแล้วก็ขอให้เขาได้เร่งส่งเป็นการด่วนเหมือนกับเราไปตัดลตเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องปกติที่ราคาก็จะต้องอยู่ในระดับนั้น แต่ว,ว่าเรื่องราคากับความปลอดภัยนะครับของพี่น้องประชาชนมันเทียบกันไม่ได้หรอครับถ้ามันแพงวันนี้แล้วมีความจําเป็นต้องใช้ก็ต้องจัดซื้อจัดหามาจนได้ครับท่านนายกมนตรีท่านได้พูดกับผมครับว่าเรื่องรักวัคซีนในช่วงนั้นนะครับตอนนี้ท่านรู้ราคาแต่ละชนิดเท่าไหร่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่รู้เลยราคากันเท่าไหร่บ้างของแต่ละยี่ห้อนะครับท่านก็บอกเรื่องวัคซีนถ้ามาถึงก่อนมีความจําเป็นก็บอกมา พร้อมที่จะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับและท่านก็ได้ปฏิบัติตามนั้นคณะมนตรีทุกคนนะครับเวลามีเรื่องวัคซีนเข้าไปขออนุมัติการซื้อนะครับคณะมนตรีทุกท่านให้การสนับสนุนนะครับอย่างเต็มที่แล้วไม่ต้องห่วงครับทุกอย่างมันต้องอยู่บนพื้นฐานของความซื่อสัตย์สุจริตของการจัดซื้อทุกอย่างอย่างโปรง่งใสอธิบายให้กับพี่น้องประชาชนได้นะครับ อย่างที่กลับเรียนครับพอนําเข้ามานะครับโดยองค์การเพศสจกรรมซึ่งการจัดเวชภัณฑ์ต่างๆเนี่ยเราต้องใช้ผู้ที่ขึ้นทะเบียนฮนะที่โนเวไม่มีตัวแทนในประเทศไทยนะครับด้วยการเจรจาขององค์การเภศสัจกรรมเขาก็ได้อ n อยต่งตั้งให้องค์การเภสัจกรรมนะครับเป็นตัวแทนเพราะว่าเราต้องมีตัวแทนมาขอยื่นขึ้นทะเบียน อ,องค์การเป็นกิจกรรมก็มาขอขึ้นทะเบียนจนทำให้เราสามารถจะหาวัคซีนที่โนแวกเข้ามาและวัคซีนที่โนแวกนี่ครับที่เป็นตัวเริ่มที่ทำให้ประชาชนคนไทยนะครับหลายคนนะครับมีภูมิเริ่มผลิตภูมิคุ้มกันในร่างกายของเขาซึง่งผมกราบเรียนไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าวัคซีนที่โนแวกในล็อตแรกๆ ได้ถูกฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าซึ่งท่านก็คงติดตามข่าวก็ทราบว่ากคงได้ทราบว่ามีการติดเชื้อของบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าและผู้ที่ได้รับวัคซีนก็จะไม่มีอาการหนักไม่มีผู้ที่เสียชีวิตจากการรับวัคซีนซีนโนแวคนะครับเขาก็ไปรับการรักษากักตัวเมื่อ,เม,อเมื่อเขาติดเชื้อหลังจากนั้นก็กลับมาปฏิบัติหน้าที่ได้ตามปกติซีนโนแวค ก็ทําให้กรมควกกบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยสามารถประคองสถานการณ์โควิดนะครับต่อเนื่องมาจนถึงวันที่วัคซีนของแอสตราเซเนกามาถึงตอนที่สายพันธุ์อัลฟายัางอัลวาดอยู่เนี่ยนะครับวัคซีนที่นแวกเขาก็รับมือได้ดีพอมาสายพอมาถึงสายพันธุ์เดลตา้าก็ต้องขอกลับย่างีอีกนิดหนึ่งครับว่าศาสเราจารย์เรวัตวิสุทธเวชนะครับ ท่านท่านเป็นอดีตอธิบดีกรมการแพทย์เป็นผู้ที่ผมเคยได้ร่วมงานอย่างใกล้ชิดมาก่อนสมัยที่ท่านยังรับราชการอยู่ต้องขอกราบเรียนอาจารย์ในวัดนิดหนึ่งครับว่าการมาของวัคซีนไข้เนี่ยไม่ใช่ฟลุกครับคณะกรรมาการวิชาการทางการแพทย์เขาได้คิดมันั้งนานแล้วครับกระทรวงสาธารณสุขะหากที่บอกว่าขอให้ชะลอไว้ก่อน เพราะว่าเราต้องการที่จะให้เกิดความมั่นใจให้มากที่สุดทดสอบให้นานต่อไปจนให้อาจารย์ทุกท่านมีความมั่นใจนะครับวัคซีนทุกชนิดจะฉีด2โดสจะฉีดยี่ห้อไหนจะฉีดไข้หรือไม่ไข้เรามีคณะกรรมการวิชาการที่ประกอบไปด้วยนะักวิชาการทางการแพทย์นะครับเป็นผู้ได้ร่วมประชุมแล้วก็ยังต้องผ่านมาอย่างคณะกรรมการโรคติดต่อแล้วก็คณะกรรมการวัคซีนแห่งชาตินะครับ และในปัจจุบันทุกท่านก็ทราบก็ต้องไปรายงานสบคด้วยนะครับกว่าที่จะนํามาฉีดให้กับพี่น้องประชาชนได้เราต้องมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยอย่างที่สุดนะครับไอ้เรื่องมี W H O หรือเปล่ามีการรับรองจากองค์การอนามัยโลกหรือเปล่าขอกลับเรียนท่านประธานครับว่าในประเทศไทยเรายึดเรื่องออยเป็นหลักครับ เรายึดมาตรฐานของอยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาของประเทศไทยเป็นหลักครับถ้าอยอนุมัติก็แสดงว่าเวชภัณฑ์ทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นยาเครื่องมือแพทย์อาหารหรืออะไรก็ตามที่อยอนุมัติถือว่านำมาใช้ได้ครับเรื่องการคไข้นั้นก็ขอให้ถือเป็นเรื่องวิชาการนะครับผมเชื่อว่า ทางคณะแพทย์ก็คงจะได้ออกมาชี้แจงกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมวิชาการแพทย์ก็ได้ชี้แจงมาหลายโอกาสแล้วนะครับก็คงคิดว่าวันนี้ถ้าจะให้เกิดความมั่นใจอีกสักนิดหนึ่งนะครับมีโน้ตมาว่าก็อาจจะขอให้แสดง purchase order นะครับขององค์การเพืสัจก,กรรมที่มีไปยัง ซีโนแวคว่าเราได้ซื้อวัคซีนซีโนแวคในราคาล่าสุดที่8.9เหรียญจริงๆนะครับถ้าเกิดพร้อมก็ขึ้นได้เลยนะครับในเรื่องของข้อแนะนำของท่านอาจารย์เรวัตวิสุทธ์เวชนะครับท่านสอสอพักเสรีรวมไทยนะครับท่านได้แนะนำว่าให้เร่งหา mRNA ด่วนนะครับอันนี้นะครับขอขออนุญาตตัดตัดมานีนิดหนึ่งก็ทุกทาก่านก็เห็นนะครับนี่คือใบสั่งซื้อที่องค์การเภสัชกรรมได้ออกให้กับ s i n นแวคนะครับที่ประเทศจีนล่าสุดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นช่วงต้นเดือนนี้นะครับอ,อยู่ที่8.9เหรียญต่อโดสนะครับก็นี้ก็เป็นข้อพิสูจน์อีกอันนึงว่า ทาง,ง,ง,งกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขและองค์การปริัทกรรมเวลาเขาซื้อเ,อเวชภัณฑ์หรือซื้อยาซื้อวัคซีนอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะต้องทําการต่อรองจนได้ราคาที่ดีที่สุดนะครับขออนุญาตตัดกลับมาที่เรื่องที่ท่านอาจารย์เรวัตได้ได้เ,เสนอนะครับได้แนวะทางว่าขอให้รัฐได้เร่งจัดหาวัคซีนในไมเอด่วนนะครับ m r n a ก็คือวัคซีนไฟเซอร์โมเดอร์นาที่แพร่หลายอยู่ในตลาดในปัจจุบันตลาดโลกในปัจจุบันนะครับก็ขอ,ขอกราบเรียนทา่านประธานผ่านไปยังท่านอาจารย์นายแพทย์เรวัตวิสุทธิเวชว่าขณะน,นี้รัฐบาลได้ทำการจัดหาวัคซีน m r n a นะครับ30ล้านโดสของไฟเซอร์และสำหรับปีหน้านะครับได้ออก l e t เตอร์ Interest นะครับหรือว่า Letter of Expression ก็ให้กับไฟเซอร์ไปอีก50ล้านโดสนะครับแล้วก็ใน MINA อีกตัวหนึ่งก็คือ m o เด r n a นะครับซึ่งรัฐบาลได้ตัดสินใจให้เป็นวัคซีนทางเลือกเราก็ได้ให้องค์การเปรษัตได้เป็นผู้แทนของภาคเอกชนตลอดจนสภาการสภาการชาติไทยได้ซื้อผ่าน ซื้อยี่ห้อโมเดนาซึ่งเป็นเอไมอีกตัวหนึ่งผ่านองค์การเภสษั์นะครับทั้งหมดถ้าผมจำไม่ผิดก็ก็ออก P.O. อไปแล้ว5ล้านโดสนะครับแล้วกำลังจะมีการสั่งซื้อเพิ่มอีกนะครับเพราะนั้นในประเทศไทยวันนี้ครับเรามีทั้งวัคซีนซิโนแวคมีแอสตราเซเนกามีไฟเซอร์มีโมเดนามีซิโนฟาร์มมีครบทุกแซ่ครับทุกตระกูลฮะ m I. n a v วรัลเวกเตอร์อินแอค t e เวตหรือเชื้อตายนะครับซึ่งเป็นตระกูลหลักๆที่ใช้อยู่ในโลกนี้อยู่เรายังมีโปรตีนสับยูนิตเบสวัคซีนซึ่งอยู่ในระหว่างการทดลองและแม้กระทั่งในต่างประเทศก็ยังใช้ในวงจำกัดอยู่นะครับจริงๆเราจะมีจอร์นสั้นและจอร์นสันด้วยแต่ว่าเนื่องจากการติดปัญหาภายในของเขาเองนะครับ ก็เขาก็เลยมีหนังสือมาขอ,อาหยุดการเจราจารในช่วงนี้ไว้ระยะหนึ่งก่อนนะครับก็ยังไงก็ตามก็เป็นการชี้ชี้ให้ชัดให้เห็นว่าประเทศไทยเราไม่ได้ขาดวัคซีนครับสิ้นปีนี้เราจะมีวัคซีนทั้งหมด140ล้านโดสถ้าท่านหารสองก็คือประมาณ70ล้านคนนะครับก็เป็นประมาณ90% ของจำนวนประชาก,ก่อนที่ท่านได้กล่าวไว้ว่ามันไม่ใช่70%และมันควรจะเป็น90%้าสอร์เซ็นต์อักเก้าสิก็เ้าราก็จัดมาให้นะครับการฉีดวัคซีนนั้นถ้ามีวัคซีนไข้ก็ยิ่งดีใหญ่เลยนะครับเพราะว่าเริ่มต้นด้วยซิโนแวคแล้วมาต่อด้วยแอสตราเซเนกาเนี่ยระยะห่างระหว่างเข็ม1กับเข็ม2มันเพียง2อาทิตย์ถึง3ามอาทิตย์ แต่ถ้าฉีดวัคซีนแอส r a าเซเนกาสองเข็มมันต้องรอสองเดือนกว่าเกือบสามเดือนครับแล้วช่วงนี้มันมีการระบาดของสายพันธุ์เดลต้าซึ่งมันก็ดุพอสมควรนะครับเพราะนั้นนี่แหละครับทางวงการแพทย์เขาถึงต้องไปนั่งศึกษาพ้คนควา้าวิจัยแล้วก็สรุปมาว่าให้ฉีดแบบนี้ผู้ที่ฉีดวัคซีนซีโนแวคไปแล้วสองเข็มนะครับก็ไม่ต้องกังวลน,นะครับสิ้นเดือนนี้ได้ฉีด booster d o s สจะเป็นแอสตราเซเนกาหรือไฟเซอร์แน่นอนนี่คือวิธีที่รัฐบาลนะครับไม่เคยทอดทิ้งรัฐบาลมีความต้องการให้พี่น้องประชาชนมีภูมิต้านทานมีความปลอดภัยจากโควิดและเมื่อได้รับวัคซีนเข็มที่3หรือบู o s t e r dose นะครับไม่ว่าจะเป็น s บวก a s s บวก a นะครับ s ก็คือ s i n o แ a c a คือแอสตราเซเนกาหรือว่า p ไฟเซอร์ izer, เนี่ย ภูมิต้านทานเพิ่มขึ้นมากกว่าฉีดของเขานะครับทั้งสองเข็มอันนี้ก็เป็นไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยไม่ใช่ฟลุกนะครับมีผลการศึกษาออกมาอย่างชัดเจนแล้วก็เป็นที่ยอมรับนะครับของที่ประเทศอื่นๆทั่วโลกด้วย WHO องค์การอนามัยโลกก็ยอมรับนะครับมีหน้าท่านนายรัฐมนตรีท่านได้อนุมัติ ให้กระทรวงสาธารณสุขคอนเฟิร์มวัคซีนของแ s สตราเซเนกอีก60ล้านโดสท่านอย่าเพิ่งบอกว่าน้อยหรือมากนะครับเพราะปีหน้าวัคซีนที่จะนำมาฉีดเนี่ยอาจจะเป็นเพียงบูสเตอร์โดสครับเราคงไม่ต้องมาฉีด2เข็ม2เข็มแบบนี้นะครับเราก็จะฉีดบูสต์ไปเรื่อยๆการศึกษาการหาบทสรุปของสรรพคุณวัคซีนก็จะมีเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ทําให้คนไทยไม่ต้องกัวงวลแล้วว่าปีหน้าเราจะขาดวัคซีนเพราะว่าเราออก letter of interest ให้กับไฟเซอร์ไป50ล้านโดสออกให้ m o เด r n a ไป30ล้านโดสคอนเฟิร์มกับ a s t r a z e ซ e c a 60ล้านโดสซึ่งเขาก็ยังคงจะใช้ประเทศไทยเป็นฐานการผลิตต่อไปเฉะนั้นความมั่นคงทางวัคซีนการเข้าถึงวัคซีนนะครับการที่คนไทยทุกคนจะมีวัคซีนนะครับเต็มแขนครับ เพราะทุกวันนี้ก็30สกว่าล้านโดสแล้วครับจะไม่เต็มแขนได้ยไงครับผมก็พูดมาแล้วว่าตั้งแต่ไตรมาสสามเป็นต้นไปครับวันนี้วันที่สามสิบอดสิงหาคมอันนี้เราก็ยังอยู่ในไตรมาสสามนะครับไตรมาสสามเป็นต้นไปจนถึงสิ้นปีถ้าคนไทยทุกคนได้รับวัคซีนครบร้อยประมาณร้อยยี่สิบล้านโดสก็เต็มแขนครับ ผมไม่ได้คิดผิดคำพูดตรงไหนเลยนะครับแล้วก็ปีหน้าก็ยังจะมีวัคซีนมาบูสต์ให้พวกเราทุกคนได้ครบอีกต่อไปแล้วก็มีความปลอดภัยมีภูมิต้านทานนะครับกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติให้มากที่สุดแต่ก็มีดิสแตนต์กันระดับหนึ่งใส่หน้ากากล้างมือนะครับแล้วก็เว้นระยะเ,เว้นระยะห่าง DMHTT คงใช้ต่อไปเพราะนั้นประเทศไทยก็น่าจะ ก้าวพ้นจากภาวะวิกฤตนี้ออกไปได้ด้วยดีนะครับก็ในเรื่องของ ATK นะครับ ATK นี่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยดีใจมากเมื่อทางคณะกรรมการวิชาการต่างๆนะครับ EOC จากห้องปฏิบัติการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้อนุมัติให้มีการใช้นะครับ ATK เนี่ยจะเป็นตัวที่ลด การแพร่ระบาดแล้วก็สามารถหาผู้ติดเชื้อได้เร็วขึ้นเพราะว่าตอนนี้มีผู้ติดเชื้อจํานวนมากมากขึ้นกว่าเดิมเป็นร้อยเท่าไปตรวจ rt pcr ใช้เวลา3ามสี่ชั่วโมงพอมากันเป็นพันพันคนเนี่ยยังไงก็รับไม่ไหวครับ atk ก็มาช่วยไม่ว่าจะให้เป็น professional use หรือเป็น home use นะครับใช้เองเนี่ยความแม่นยำก็ อยู่ในระดับที่ยอมรับได้นะครับดังนั้นสวสชจึงได้สนับสนุนให้ประชาชนนะครับโดยเฉพาะในเขตรกรุงเทพมหานครนะครับในชุมชนแออัดได้ใช้ ADK โดยที่สปสชพร้อมที่จะเป็นผู้ออกงบประมาณ แล้วจัดสรรไปยังพี่น้องประชาชนโดยไม่คิดมูลค่าผ่านสถานพยาบาลที่เป็นเจ้าภาพของพี่น้องประชาชนแต่ละคนแต่ละท่านนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเริ่มสั่งซื้อ8.5ล้านโดสเนี่ยนะครับสปสชเนี่ยเขาสั่งซื้อเองไม่ได้เขามีมอ44สสมัยคสชเนี่ยห้ามให้เขาซื้อเวชภัณฑ์เขาจึงต้องมาใช้กระบวนการ กลไกของกระทรวงสาธารณสุขทงการจัดซื้อซึ่งกระทรวงสาธารณสุขในที่สุดก็ได้มอบหมายให้องคการเภสัาชการรมเป็นคนจัดซื้อแปลกไหมครับตอนซื้อวัคซีนเหลือเก้าเหรียญก็ถูกดุกว่าทาไมทาไมไปของบไรสิบเจ็ดเหรียญแล้วมาซื้อเก้าเหรียญเงินหายไปไหนเงินจะหายไปไหนครับเงินองกลับเข้ารัฐแล้วก็เอามาใช้ในการพัฒนาประเทศในทางอื่นๆเอทก็เช่นกันครับ ที่ผมกรับเรียนเม um. ื yo, ho. Ho. ่อสักครู่นะครับ ATK คือเวชภัณฑ์เป็นเครื่องมือแพทย์เครื่องมือแพทย์ชนิดใดก็ตามที่ผ่านการรับรองของออยออยของเรานี่ระดับโลกนะครับกว่าจะรับรองอะไรได้ไม่ใช่ง่ายๆเมื่อผ่านการรับรองออยเขามีสิทธิ์เข้าประมูลครับ จะไม่บอกว่ามี WHO หรือเปล่านั่นเป็นเรื่องรองนะไม่มีไม่มีไม่มีข้อกำหนดใดๆที่บอกว่าการจะใช้เวชภัณฑ์นะครับโดยรัฐจะต้องได้รับการรับรองโดยองค์การอนามัยโลกนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่มีการล็อกสเปคใดๆทั้งสิ้นเมื่อมีการประมูลมีคนเข้าประมูลถึง17รายครับ17ดรายนั้นก็คือผ่านอยทุกรายนะครับผ่านคุณสมบัติทุกราย แล้วก็ผู้ที่ได้รับการทําสัญญาก็คือผู้ที่เข้าประมูลในราคาต่ําสุดตอนราคาสามร้อบาทท่านก็ว่าท่านก็บน่นตอนสองอท่านก็บอกยังแพงตอนร้อยี่สิบท่านก็บอกเออดีลงมาแล้วแต่ก็ยังแพงอยู่พอวันนี้เหลือ65บาบาทแล้วจะผิดยังไงค,ครับถ้าซื้อมากเพิ่มขึ้นอีก เดี๋ยวก็จะเห็นเหมือนอย่างที่ท่านว่าครับมันก็จะเหลือ45 30แต่เราต้องซื้อมากนะครับเมื่อถึงเวลาอันสมควรซึ่งทางองค์การปพะสาิกรรมเขาแจ้งผมมาว่าเขาเตรียมมาอยู่แล้วครับเรื่องคําสั่งของท่านนายกมนตรีนะครับขอเคลียร์ตรงนี้เลยครับผมไม่ทราบว่ามีประโยคนั้นออกมาได้อย่างไรแต่ว่าได้รับการแก้ไขในคณะมนตรีแล้วครับผม อยู่ร่วมประชุมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสาธารณสุขกับท่านนายรัฐมนตรีทุกครั้งที่มีการประชุมครับไม่ว่าจะเป็นประชุมสบคประชุมร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขประชุมร่วมกับคณะที่ปรึกษาทางการแพทย์วันที่ผมเห็นมติครมนี้ออกมาผมเองครับได้เขียนข้อความไปหาท่านนายรัฐมนตรีว่าท่านพูดตอนไหนผมไม่ได้ยินนะครับท่านก็บอกเออ ผมก็ว่าผมไม่ได้พูดเราก็มารีรันเทปครับก็ไม่มีคำไม่มีคาพูดนะครับโชคดีครับช่วงนี้เราเวลาเราประชุมเราเราใช้ประชุมออนไลน์นะครับเพราะนั้นเราสามารถที่จะกลับไปตรวจสอบได้คนที่ตรวจสอบก็เป็นสํานักเลขาธิการคณะมนตรีก็มีการยืนยันเมื่อมีการยืนตำนาก,ก็มันอยู่หน้า17นะครับและเป็นเอกสารเพื่อทราบครับไม่มีใครไปอ่านทันหรอกครับเพราะนั้นก็มีการแก้ไขทันทีเมื่อเมือม่อเมือ่อเมื่อมีการพบความผิดพลาดในการพิม แต่ว่าอย่างไรก็ตามหลักของมันก็คือท่านนายกบอกว่าขอให้จัดซื้อด้วยความโปร่งใสยุติธรรมมีมาตรฐานตรวจสอบได้เพราะฉะนั้นองค์การเพศัตวไม่มีทางเลือกอื่นครับเขาต้องทําตามนโยบายของรัฐบาลถึงแม้ว่าจะไปสั่งเขาโดยตรงไม่ได้แต่ด้วยความเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับต้องมีธรรมมาภิบาลน,นะครับต้องมี ความโปร่งใสอยู่แล้วมีคณะกรรมก,การมากมายนะครับเป็นทั้งคณะกรรมก,การอิสระคณะกรรมก,การที่มาจากตําแหน่งในหน้าที่ราชการเพราะฉะนั้นอไอ้เรื่องของการกระทําที่สออไปในทางทุจริตเนี่ยไม่มีครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่ผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเรื่องทุจริตไม่มีในกระทรวงนี้ครับมีแต่เรื่องที่ขาวมีแต่เรื่องที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับก็ ผมขอญอาตชี้แจงประเด็นที่เป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชนแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับท่านประธานครับแล้วก็ขอญอาตว่า,าในรายละเอียดของการอาภิปรายไม่วางไม่ไว้วางใจของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติอีกหลายท่านผมขอญอาตชี้แจงเมื่อทุกท่านได้อภิปรายได้ครบถ้วนแล้วครับขอกราบขอพระคุณครับท่บทานประธานครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับ